ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Real Yulgang กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการอัปเกรดตัวละคร หรือการเปลี่ยนคลาสตัวละคร และก็การลง dungeon ใต้ดินพันชั้น มาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงก่อนอื่นในการที่เราจะอัปเกรดตัวละครหรือว่าเราจะเรียนวิชาได้นั้น เพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะอัพ skill วิชาไม่ได้ เพราะมันจะมีเงื่อนไขตรงนี้เลยนะครับนั่นก็คือการอัปเกรดครั้งที่หนึ่งและก็เลเวลของตัวละครอันที่สองเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นเลเวลของตัวละครและในส่วนของการอัปเกรดครั้งที่หนึ่งเขาก็จะอยู่เมนูตรงนี้เลยนะครับเราก็กดเข้ามาที่เมนู และเลือกในส่วนของเมนูการอัปเกรด การอัปเกรดครั้งที่หนึ่งนะครับเงื่อนไขเลยก็คือเราต้องมีตัวละครเนี่ยเลเวลสิบก่อน และเราต้องมีวัตถุดิบนะครับเป็นหินอัปเกรดไฟ ซึ่งในส่วนของหินอัปเกรดไฟนี้นะครับเราจะได้รับจากใต้ดินพันชั้นสำหรับการที่เราจะเข้าใต้ดินพันชั้นนะครับก็ให้เรากดเข้ามาที่เมนูเหมือนกัน และเลือกในส่วนของ dungeon ทั่วไปนะครับตรงนี้หรือว่าเราจะกดเข้ามาที่เมนูดาบโล่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะมาโผล่ที่ dungeon จากนั้นนะครับให้เราเลือกเมนูที่สองนะครับใต้ดินพันชั้นสำหรับหินไฟนี้นะครับเขาก็อยู่ใต้ดินพันชั้นชั้นที่สาม การที่เราจะลงได้เนี่ยเราต้องปลดล็อกชั้นก่อนหน้านี้มาก่อนนะครับก็ให้เราเนี่ยไปตีไล่ระดับ การต่อสู้ในใต้ดินพันชั้นนี้นะครับเขาก็จะมีเวลาให้เราห้านาที และจะมี monster มาให้เราสู้สาม wave wave ที่สี่เนี่ยก็จะเป็น wave บอสนะครับ ในแต่ละ wave นะครับเราสามารถสังเกตจำนวน monster ได้ตรงนี้เลยครับผมตรงข้างล่างเวลาว่าเราเนี่ยฆ่าไปกี่ตัวแล้วและเหลือกี่ตัว อ่ะรอบที่สามนะครับ มาอีกหกตัว ตีไปนะครับก็เรียบร้อย wave ถัดมานะครับ wave ที่สี่ก็จะเป็น wave บอสอืม ชั้นแรกๆก็จะง่ายแบบนี้แหละ ปล่อย skill ท่าไม่ตายกระบี่ฟาดฟันแทงเข้าไปนะครับหล่น สู้เสร็จนะครับเราก็จะได้รับ อี พี และเงินและ item ประจำชั้นนั้นๆ อย่างณตอนนี้นะครับผมก็ได้หินอัปเกรดไฟมาแล้ว เมื่อเราได้มาแล้วนะครับเราก็กดเข้าไปที่เมนูอัปเกรด แล้วก็การอัปเกรดเลเวลสิบเนี่ยต้องใช้ทอง หมื่น ด้วยนะครับ ปึ๊บแค่นี้ก็จะเป็นการอัปเกรดครั้งที่หนึ่งแล้วนะอ่ะเป็นการเปลี่ยนคลาสนั่นเองเห็นไหมทรงผมก็จะเปลี่ยนไปนะครับส่วนในการอัปเกรดครั้งที่สองตัวละครของเราต้องมีเลเวลสามสิบห้าก่อนและวัตถุดิบที่ใช้ในการอัปเกรดนะครับก็จะใช้เป็นหินอัปเกรดไฟสองก้อนและหินอัปเกรดน้ำสองก้อนนะครับแน่นอนว่าหินอัปเกรดทั้งสองธาตุนี้นะครับเราก็จะหาได้จากใต้ดินพันชั้นหินอัปเกรดไฟเม็ดต่อมานะครับเราก็จะได้จากชั้นที่เก้าและเม็ดที่สองนะครับเราก็จะได้จากชั้นที่สิบแปดส่วนหินอัปเกรดน้ำนะครับเราก็จะได้จากชั้นที่ยี่สิบสี่เมื่อเก็บครบและเงื่อนไขพร้อมแล้วนะครับก็จะสามารถอัปเกรดได้ในการอัปเกรดครั้งที่สองหรือการเปลี่ยนคลาสเราก็จะสามารถอัปเกรดเลเวลของวิชาได้มากขึ้นและก็จะมีในส่วนของปานนะครับถ้าเป็นปานสองอันล่างนี้เขาก็ต้องการอัปเกรดครั้งที่สองหรือการเปลี่ยนคลาสที่สองถึงเราจะสามารถอัปเกรดได้นะครับส่วนถ้าเพื่อนๆต้องการอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับขั้นที่สามหรือการเปลี่ยนคลาสครั้งที่สามนะครับเงื่อนไขเลยก็คือเราต้องมีตัวละครนะครับเลเวลหกสิบขึ้นไป และวัตถุดิบที่ต้องการนะครับก็จะมีหินอัปเกรดไฟสามเม็ดหินอัปเกรดน้ำสองเม็ดแล้วก็มีหินอัปเกรดดินอีกหนึ่งเม็ดยิ่งเราสามารถอัปเกรดคลาสไปได้ขั้นสูงขึ้นนอกจากเลเวล skill ที่เราจะสามารถอัพได้มากขึ้นแล้วนะครับก็ยังบวกในส่วนของค่า status พื้นฐานของตัวละครให้สูงมากยิ่งขึ้นด้วยส่วนหินอัปเกรดที่ต้องใช้ในการอัปเกรดครั้งที่สามเราจะได้จากชั้นไหนบ้างก็จะมีชั้นที่สามสิบสองนะครับก็จะได้เป็นหินอัปเกรดไฟหนึ่งก้อนและมีชั้นที่สามสิบหกนะครับเราก็จะได้หินอัปเกรดไฟอีกหนึ่งก้อนเป็นก้อนที่สองและเมื่อเราสู้ถึงชั้นสี่สิบเราก็จะได้หินอัปเกรดไฟอีกหนึ่งก้อนเป็นก้อนที่สามถ้าเรามาถึงชั้นสี่สิบสี่ก็จะได้เป็นหินอัปเกรดธาตุน้ำนะครับหนึ่งก้อนและเมื่อเรามาถึงชั้นสี่สิบเก้านะครับก็จะได้หินอัปเกรดธาตุน้ำอีกหนึ่งก้อนเป็นสองก้อนและวัตถุดิบชิ้นสุดท้ายนะครับเราก็จะได้จากชั้นที่สามสิบห้าเป็นหินอัปเกรดดินแค่นี้วัตถุดิบเราก็เพียงพอแล้วนะครับในการที่เราลงใต้ดินพันชั้นเนี่ยนอกจากที่เราจะได้วัตถุดิบในการอัปเกรดตัวละครแล้วอย่างที่เห็นนะครับเราก็จะได้ของรางวัลต่างๆไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์เกาะหรือจะเป็นพวกกล่องสุ่มอาวุธกล่องสุ่มชุดพวกนี้นะครับเวลาเราผ่านเนี่ยเราจะได้รับของรางวัลเพียงครั้งเดียวเพราะว่าเราผ่านแล้วผ่านเลยนะครับและการผ่านครั้งแรกเนี่ยจะได้รับ อี พี เยอะมากๆอย่างใต้ดินพันชั้นณปัจจุบันที่ผมถึงอยู่นะฮะชั้นห้าสิบห้าถ้าผมผ่านเนี่ยผมก็จะได้ อี พี หกแสนห้าหมื่น ทองอีก หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบสอง และคัมภีร์เกาะสองในการต่อสู้พวกนี้นะครับเขาก็จะมีพลังลบที่แนะนำบอกอยู่ว่าพลังลบของบอสเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วพลังปัจจุบันเนี่ยของเราเท่าไหร่บางทีพลังของเรามากกว่านะครับใช่ว่าจะชนะหรือบางทีพลังของเราน้อยกว่านะครับเราก็สามารถผ่านได้เหมือนกันอ่ะเราไปสู้ดูเลยแล้วกันนะครับ ตะกี้ก่อนหน้าเนี่ยเราไปสู้ชั้นน้อยๆมานะครับ ชั้นสองชั้นสาม อันนี้เป็นชั้นห้าสิบห้านะครับเลเวลของ monster เนี่ยก็อยู่ที่เลเวลหกสิบเอ็ดเลือดก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เปิดหนูหินมาช่วยแล้วกัน ตีไปครับผม ถ้าสู้ไม่ไหวจริงๆเนี่ยเราสามารถเล่นมือนะครับเดิน ดึงเชงไว้หน่อยก็ได้นะแล้วก็คอยกดเลือดนะครับผม <laughs> งั้นเดี๋ยวตายได้นะครับเพราะว่า monster ตีแรง ในส่วนของการอัพของเนี่ยก็อาจจะต้องอัพแบบ balance หน่อยนะครับ ให้ตัวละครเนี่ยสามารถยืนได้ ตีได้นะครับ กดเลือดไปก่อนนะครับ wave ถัดมา wave ที่สี่เจอบอสแล้วนะครับนักรบหน้ากากผี เลือดแสนสามก็เลยทีเดียว โอ้โหโดน skill เกือบตายนะครับ กดเลือดไปก่อน เราจะตายก่อนไหมเรียบร้อยครับผมชนะอยู่ เกือบตายอยู่เหมือนกันนะ สืบเอาทวนไปกิน ฟาดไปครับสุดเลยเลยทีเดียวสินะ นี่ครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับก็ได้รับ อี พี มา หกแสนห้าหมื่น ถ้าเราจะสู้ต่อก็กดขั้นต่อไปหรือไม่สู้ต่อนะครับถ้าเขาหมดเวลาเนี่ยเขาก็จะพาเราไปสู้ชั้นต่อไปอยู่ดีนะครับ โอ้โห ชั้นต่อมานะครับ รู้สึก monster จะโหดมากขึ้นนะฮะมีตัวไฟด้วยอันนี้เป็นชั้นที่ห้าสิบหก กดเลือดดักไว้ก่อนแล้วกัน wave ที่สองนะครับ monster เรียบร้อยนะครับ ต่อไป wave ที่สาม เดี๋ยวเรารอ cooldown เลือดนะฮะ เดินถอยออกมาก่อน หลิงเชงยังมีเวลาอยู่ แล้วก็เข้าไปซัดบอสเลย พอโดน skill บอสปุ๊บ เราก็ปั๊มเลือด อย่าให้ตัวละครตาย ก็เพียงพอ เรียบร้อยครับผม ผ่านที่ชั้นห้าสิบหก ชืบ skill อย่างเท่ ลุยต่อกับชั้นห้าสิบเจ็ด dungeon มันชั้นนะครับ มาลองดูว่าชั้นนี้จะโหดขนาดไหน ตะกี้เป็นนกลบเลือด คราวนี้เป็นเจ้าหมาป่าหิมะ level monster หกสิบสาม เลือดเพิ่มมานิดนึง แต่ต้องดูที่บอส ถ้าบอสไม่โหดเท่าชั้นห้าสิบห้าก็จะดีมาก เราก็ได้อยู่นะฮะ โอ้ยแต่โดนแรงอยู่นะ เลือดลดอยู่นะครับ โหเลือดไหลเหลือห้าหมื่นสาม น่าจะต้องดึงหน่อยแล้วล่ะ รอเลือดเด้งก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมา monster เออ เรา cooldown ไปก่อน ไม่รีบครับ เราไม่รีบ เวลาเยอะ เวลาเยอะ หลบ skill ไป ตายไปซะ wave ที่สามนะครับ cooldown เลือดมาอยู่ ที่เหลือก็ปล่อย skill ป้าบ อีกตัวหนึ่ง รอ cooldown เลือดก่อนนะครับ cooldown skill ด้วย วิ่งเล่นเลยครับผม ปึ๊บปึ๊บโอเค น่าจะได้เรื่องอยู่นะ monster นะครับ wave ที่สี่บอสบอสวิญญาณน้ำแข็ง โอ้โห ไม่รอดนะครับ โคตรแรง นอกจากของรางวัลในการผ่านใต้ดินพันชั้นครั้งแรกแล้วนะครับ ก็ยังมีของรางวัลเคลียร์อัตโนมัติ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถกดกวาดล้าง หรือกดเคลียร์เพื่อรับรางวัลได้วันละหนึ่งครั้ง เขาก็จะเคลียร์ของรางวัลมาตั้งแต่ชั้นแรกเลยนะครับ จนมาถึงชั้นณปัจจุบันที่เราอยู่ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็จะได้รับ อี พี แต่ อี พี จะค่อนข้างน้อยหน่อย สำคัญจะอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือสเก็ตดาว เพราะว่าสเก็ตดาวนี้นะครับเราสามารถไปอัปเกรดกลุ่มดาวได้ เพื่อเพิ่มความสามารถให้ตัวละครมากขึ้น ในการอัปเกรดกลุ่มดาวนี้นะครับ ช่วงแรกนะครับ แนะนำให้อัพอย่างละขีดหรืออย่างละครั้งไปก่อน ให้อัพให้หมดทุกอันเลยนะครับ ก็จะเป็นการอัพหนึ่งเลเวล ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นการอัพหนึ่งเลเวล เมื่อเราอัพครบทุกอันเรียบร้อยแล้วนะครับ อันบนเนี่ยเราถึงจะได้หนึ่งเลเวลนะ แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปอัพซ้ำๆอันเดิม เพราะว่าการที่เราอัพซ้ำๆอันเดิมเนี่ย อัตราความสำเร็จก็จะลดน้อยลงนะครับ จากก่อนหน้าการอัพครั้งแรกเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การอัพครั้งที่สองนะครับก็จะอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ การอัพครั้งที่สามนะครับก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะขึ้นเลเวลสามนะ ส่วนถ้าจะขึ้นเลเวลสี่นะครับ โอกาสสำเร็จจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสะเก็ดดาวเนี่ยก็จะใช้เยอะขึ้นมากๆ ฉะนั้นให้อัพแบบกระจายกระจายไปก่อนดีกว่านะครับ เพื่อให้ได้เลเวลอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง และเวลานั้นค่อยไปเลือกอัพตามค่าสถานะที่เราต้องการ อย่างเช่นช่องแรกนะครับก็จะเป็นกลุ่มดาวกลุ่ม เขาก็จะมีเพิ่มอัตรา critical ในส่วนเนี้ยถ้าเราอยากโจมตีติดคีบ่อยขึ้นให้อัพได้เลยนะครับ <laughs> สักเลเวลสองกำลังดี ติดไหมเนี่ย ลองดูนะครับ บึ้ม โอเค ติดอยู่นะครับ นี่เห็นไหม ถ้าเลือกอัพแบบเนี้ยเราก็จะได้ค่า status ตามที่เราต้องการนะครับ ค่า status สำคัญสำคัญ ฉะนั้นนี่แหละครับก็คือในส่วนของการอัปเกรดตัวละคร หรือว่าการเปลี่ยนคลาสตัวละคร แล้วก็พาเพื่อนๆมารู้จัก dungeon ใต้ดินพันชั้น หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับในเกมนี้ก็ไว้เท่านี้ดีกว่านะครับกับ Real Yulgang Mobile ถ้าใครชอบเกมแนวนี้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ